สวยมากเลย
เอาอันนี้ไปเฮ็ด เป็นพระผงพระหยัง ปลุกเสกมาไว้พอได้แจกลูกศิษย์ลูกหานะครับ
นี่นะครับ
ครับผม
พญาสมิง
พญาสมิงเหล็ก
พญาสมิงเหล็ก
โอ้ บอกให้ไปทำ
เอาให้มอบให้อาจารย์ฤาษีเอาไปเป็นมวลสารเฮ็ดเป็นวัตถุมงคลพอได้
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ปลุกเสกมาพอได้แจกลูกศิษย์ลูกหาเลยครับ
ครับ
ครับ
พุทธคุณของพญาสมิงเหล็กนี่คืออะไรครับอาจารย์ผงที่บดไว้เนี่ย
พญาสมิงเหล็กนี้หลวงตาท่านได้มาจาก ถ้ำผาดอกจิก
ครับ
พญาสมิงเหล็กหรือเหล็กไหลภูมิ
ครับ
มีนามหนึ่งว่าเหล็กไหลภูมิคำว่าเหล็กไหลภูมิก็คือเป็นเหล็กไหลที่มีพลังของภูมิเจ้าที่ก็ดีเป็นภูมิหรือเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่นั้นก็ดีรวบรวมไว้เขาเรียกว่า
อ่า
หัวใจธรณีหรือ
ครับ
เหล็กไหลภูมิหรือพญาสมิงเหล็กมีอานุภาพในด้านป้องกันภัยพยันอันตรายแล้วก็ดึงดูดพลังงานทางบวก
ครับ อ่าครับ
พลังงานบวก แล้วก็ขับไล่พลังงานลบ เพื่อเสริมให้แก่ผู้ครอบครองได้มีตบะเดชะบารมีอำนาจก็คือเป็นของที่หลวงตาท่านได้สั่งให้ท่าน
อืม
บดเอาไว้ เพื่อ
ครับ
หลวงตาท่านทำการอธิษฐานจิตประจุ พลังลงไปเพื่อ เอาไว้ทำมวลสารก็ดีไว้ทำวัตถุมงคลก็ดี
ครับ
เอาไว้ใช้ในการ เสริมบารมีเสริมธาตุเสริมขันธ์ต่างๆครับผม
อืม แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราพกติดตัวนี่คือว่าพลังงานอะไรที่เป็นลบที่ไม่ดีก็จะออกจากตัวเราไปแต่จะคือดึงดูดเฉพาะพลังงานที่ดีๆเข้ามาหาเราสิ่งดีๆเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พลังงานลบทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น
อืมอืม
เคราะห์เข็นเวียนร้ายดวงชะตาคุณคนคุณผีที่เป็นสิ่งที่กระทำให้บังเกิดสิ่งไม่ดีกับเรากับดวงชะตาเราเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะเหล็กไหลเนี่ยท่านจะขับออกจะผลักออกแล้วจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา
ครับ อืมอืมครับ
เพราะเหล็กไหลภูมินี่เกิดจากธาตุแห่งการรักษา
เสริมการเสริม
ธาตุแห่งการคุ้มครอง
แล้วที่อาจารย์บอกว่าเหล็กไหลนี่เสริมธาตุแปลว่าอะไรอาจารย์เสริมธาตุในตัวเรา
คำว่าเสริมธาตุนี่ก็คือ ท่านจะไปเพิ่ม ดึงดูดพลังงานที่มันขาดในร่างกายเพราะว่าในร่างกายเรานี้มีดินน้ำลมไฟ
ครับ
บางคนนี่
อืม
สมดุลแค่สามธาตุ
ครับ
จะมีธาตุใดธาตุหนึ่งมันล่ม เหล็กไหลภูมิหรือเหล็กพญาสมิงเหล็กนี้จะดึงดูดธาตุที่มันขาดไปเข้ามาเพื่อเติมเต็มพลังธาตุในร่างกายของเราให้มันคงที่ให้มันเสมอกันครับ
ครับ อืม ครับอาจารย์ครับ ผมคงจะไม่พลาดแล้วนะครับอาจารย์ขนาดนี้คงจะต้องขอติดตัวสักนิดแหละครับอาจารย์
แจกลูกศิษย์ลูกหาเลยครับ
ได้ครับได้ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับพญาสมิงเหล็ก
อันนี้ก็เอาไว้
นี่
เฮ็ดบานน้ำมนต์
นี่คือตั้งแต่หลวงตาท่านเก็บไว้แล้วใช่ไหม
อันนี้ตั้งแต่ท่านหลวง ตาป่นไว้แล้วก็หลวงต
ครับโอ้ไม่ธรรมดา
าพุทธาภิเษกไว้ให้
ครับผม
สมัยหลวงตา
เพราะว่าผมบ่มีเวลาอีปั๊มอย่างนั้นมันหาอาจารย์โฮมว่างๆก็ปั๊มแบบเฮาปั๊มอยู่สกลนครนะอาจารย์โฮมปั๊ม
ครับ
อันนี้เป็นก็เป็นตัวมวลสารมันนะครับอาจารย์ฤาษีก็มีมวลสารหว่านยาหลายอยู่พุ่นนะครับ
อืม ครับ
ผมบ่ได้เก็บหว่านยาทั้งนี้ ผมเฮ็ดแต่งานก่อสร้างอาจารย์โฮมก็ต้องให้ฝ่าย วิทยาคมนี่แหละครับ
<laughs> สาธุครับสาธุครับอาจารย์